ดูน้องฟ้าดิ <laughs> กล่องเนี่ยนะเมื่อวานแม่อ้อมให้มาใบหนึ่ง ก็เล่นกันจนแบบเละเทะเสร็จแล้วก็เนี่ยเข้ามาใส่ในกระบะทราย นี่แม่อ้อมไปเอากล่องใหม่มาให้ ก็สภาพเนี่ยแหละค่ะดูกล่องเล่นไม่มีเหมือนชาวบ้านเขาหรอกนะคะ กัดกันแทะกันเละเทะไปหมดที่บ้านเนี่ยมันลิงจริงๆค่ะ น้องฟ้าลงไปนอนกล่องนิดเดียวลงไปนอน <laughs> เมื่อวานกล่องใหญ่ก็ไอ้ลุงแย่ง โอ้ย พี่หมอเขารักน้อง แม่อ้อมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เอาข้างบ้านเจ้าของไม่อยู่มันก็หอนกันใหญ่เลยค่ะไอ้ข้างบ้านเนี่ยนะเจ้าของไม่อยู่ไม่ได้เลยมันจะหอนกันนะ นะได้ยินไหมคะ อืม คือเมื่อวานเนี่ย แม่อ้อมขำแม่อ้อมก็นั่งตักทรายอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ทีเนี้ยเขาก็หยอกกันพี่เมฆกับพี่หมอเขาก็เล่นกันแต่ว่าเล่นกันค่อนข้างแบบ ดุดันนิดนึงคราวนี้พี่หมอกค่ะ เขาดุพี่เมฆ <laughs> คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เหมือนกับเลียนแบบแม่อ้อมเอาเลยนะ คือ เวลาแม่อ้อมดุเนี่ยแม่อ้อมก็จะ เดี๋ยวชนะแล้วก็จะทำตาทำตาดุไงคะแม่อ้อมจะทำตาดุ ทำตาดุแล้วก็แบบจ้องหน้าจ้องหน้าถามว่า บอกแล้วไงนู่นนี่คือแม่อ้อมก็จะดุไปตามภาษาแม่อ้อมนั่นแหละดุเสร็จแม่อ้อมก็จะจ้องตาแล้วก็แบบ พี่หมอกก็จะแบบจะมองแม่อ้อมแล้วก็แบบว่าหลบหลบนิดนึงหลบหลบนิดนึงเงี้ยทีนี้ปรากฏว่า <laughs> พี่หมอกเขาทำแบบเนี้ยทำเหมือนแม่อ้อมทุกอย่างเลยใส่พี่เมฆ คือนึกออกไหมคะแบบว่าก้มหน้าแต่เหลือกตาขึ้นมาดูอะลักษณะคือการก้มแต่เหลือกตาขึ้นมาแล้วก็ดุแล้วก็จ้องจ้องเมฆนะจ้องแบบว่า เธอดูฉันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แบบว่าดุดุเมฆนะเมฆก็หลบหลบหลบหมอกอะกลัวสายตาหมอก แม่อ้อมก็ขำ โอ้ยตายช่างเลียนแบบแม่ซะจริงๆมีอย่างนี้ด้วยนะแมวอะไรเลียนพฤติกรรมคน <laughs> แล้วตาเนี่ยตาพี่หมอกเนี่ยนะคะก็ประมาณว่าตาโตๆกลมๆใช่ป่ะพี่เมฆเขาจะตาแบบเล็กๆกว่าไงแต่พี่หมอกเขาตาโตอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เหมือนถลึงตาแบบแม่อ้อมอะแบบนี้เลยแม่อ้อมจะถลึงตาใส่เดี๋ยวชนะดุแม่อ้อมก็จะดุไงทุกตัวก็จะค่อนข้างกลัว กลัวแค่เสียงหรือว่าบางทีเราดุเขาก็จะค่อนข้างกลัวแหละไม่ต้องตีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตีแค่มองหน้าก็ก็ก็กลัวแล้วค่ะ <laughs> อืม รู้มากแล้วพี่หมอกเนี่ย อืม อืม น้องฟ้าก็ชอบปีกวิเวกฟ้าเอ้ยอีกหน่อยฟ้าก็มีเพื่อนเป็นน้องแล้วลูกเดี๋ยวน้องก็อยู่กับหนูแล้วลูก เดี๋ยวหนูก็มีเพื่อนเป็นน้องแล้วมีน้องสองตัวเลย มีสองตัวเลยฮารุกับฮานะมาอยู่กับหนูแล้วลูกหนูมีเพื่อนเล็กๆแล้ว คือ ที่บ้านเนี่ยเวลาที่เขานอนกันเนี่ยนะคะเขาจะนอนกันเป็นคู่ เขาจะนอนกันเป็นคู่ค่ะคือ มาสี่ตัวใช่ไหมคะเวลาเขานอนตะกร้าอย่างเงี้ยเขาก็จะนอนสองตัว ฉะนั้นถ้าฮารุกับฮานะเขาก็จะเป็นคู่ของเขาเหมือนกัน ก็คือสองตัว สาวสามชายสาวสามใช่ไหมสาวสี่ชายสองค่ะบ้านแม่อ้อม ผู้ชายผู้หญิงสี่ผู้ชายสองอืม ดูหน้าพี่เมฆ <laughs> ดูหน้าพี่หมอก <laughs> พี่เมฆนอนอยู่ข้างบนเนี่ย อืม แม่อ้อมอยากให้อ้วนๆน่ะลูกแม่อ้อมไม่อ้วนเลยแต่ละตัวเนี่ยอยากให้อ้วนๆกันจังไม่มีใครอ้วนเลยหรือว่าเขายังไม่โตเต็มวัยก็ไม่รู้นะเพราะเพิ่งจะขวบเดียว ก็อาจจะเป็นได้ที่เขายังไม่โตเต็มวัยกัน ขวบนิดๆนั่นน่ะฉุดยอของแม่นะพี่หมอกเนี่ยฉุดยอเยอะยอจริงๆเยอะยอมากเลยนะอืม เมื่อวานฝนตกแม่อ้อมไม่อยู่บ้านแม่อ้อมสงสารพี่ฝนมากเลยค่ะคือ มันแม่อ้อม <laughs> คือสองข้างเนี่ยโทรมาแม่เกียงก็ไม่อยู่ โทรมาแม่เกียงก็ไม่อยู่แล้วก็ทำไงก็เลยโทรไปหาแม่เอ๋แม่เอ๋ บอลแม่เอ๋มาพี่ฝนก็เปียกแล้วอ่ะคือ พี่ฝนหนีไปอยู่หลังบ้านนะคะ เอาแม่อ้อมกลับมาเอ้าพี่ฝนเปียกสงสารพี่ฝนมากเลยนี่เดี๋ยววันเนี้ย ก็จอนจะออกไปก็จะบอกแม่เกียงไว้ว่าถ้ายังไงให้ดูให้ด้วย ถ้าฝนมันตกเนี่ยเพราะว่าแม่อ้อมจะไปทำงานบ้านแม่ไงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมก็ไม่อยู่อีกต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลไปทำฟันอีก วันนี้ก็ไม่อยู่อีก เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดแล้วค่ะ ป้าขา เล่นกันค่ะ อืม แล้วทีนี้ผ้าก็เปียกเนี่ย ผ้าปิดกรงก็เปียกกับพี่ฝนเมื่อวานนี้เปียกหมดเลยผ้าปิดกรงพี่ฝนน่ะใช่ไหมลูกมันเปียกใช่ไหมลูกขาอ้วน เห็นอย่างนี้เปิดประตูเองนะคะ <laughs> เปิดประตูเอง เมื่อกี้ไม่เอามาถูบ้านนะก็บอกหลบฝนไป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 น้องก็ไล่ไปข้างหน้าบอกไปชมวิวข้างหน้าหน่อยลูกแล้วแม่อ้อมก็นี่นี่ประตูนี่คือเขาเปิดเองนะนี่เขาเปิดเองแม่อ้อมก็ปิดล็อกไว้แต่ว่าไม่แน่นหนาหรอกก็คือปิดแบบเพื่อจะถูบ้าน เปิดประตูเข้ามาเองค่ะไม่ยอมอยู่ข้างนอก หึ สะเก็ดแผลขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวแม่ทายาให้ ฮะรู้นะคะดูหน้าดูหน้า <laughs> เนี่ยหน้าเบลเนี่ยฮะรู้นะ ฮะพี่ฝน รู้นะลูกอืม